เขาบอกว่าพ่อค้าไก่ย่างพูดจาไม่ดีเลยฟิวโดนแน่ไป
อันนี้คอมเมนต์มา
ไปไปฟิวโดนแน่
อุ้ย
ทำไมมันหอมขนาดนี้ลูกค้า ลูกค้าอย่าดมหอมมากเลยโอ้โหใครจะเป็นคิว
ก็คือ
ซี แล้ว
อ่าครึ่งโลโลครึ่งนั่นแหละถุงนั้นคือหนึ่งกิโล
ดูดิลูกค้าเราเนี่ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหดูตั้งหน้าตั้งตาร้านเนี้ยร้านใหม่ร้านใหม่ร้านใหม่ ไหนมาดูดิยี่สิบบาทแค่ไหน
ขายดีมากค่ะแค่เอารูปพี่ญาตั้งก็ขายดีเลย
อืม
<laughs>
ขายอยู่ที่ไหนนะ
พิษณุโลกค่ะ
โอ้อยู่พิษณุโลกไหนลองพูดเหมือนพี่อันนี้อร่อย อร่อย เออ <laughs> ไอ้ฟิวมันดังแล้วไงมันดังแล้วไงมันยิงแล้วไงไปเร็วๆไปตั้งร้านจะหมดยัง
โอ้จะแหกเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาเนี่ยให้กินน้ำฟรีไป พออยู่เนี่ยวันนี้ไม่ต้องกลับ <laughs> จอเบเกอรี่นี้ก็ไม่ค่อยมีคำตินะ ลูกค้าไม่เคยติเลยนะพี่เอกร้านเนี้ย
ไม่มีครับว่าอร่อย
ลูกค้าบอกว่าพูดจาดีแล้วก็ขนมไม่เคยบอกเลยว่าไม่อร่อยร้านเนี้ยไม่เคยโดนตีเลยขอให้มันดีอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ เฮ้ยนั่งหลับเฮ้ยหลับ
มาดมมาดำ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยแม่ค้านั่งหลับ
พี่ญาอย่างนี้ไม่ได้นะขายไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยเป็นแม่ค้านั่งหลับได้ไงเออเจ๊แอบเห็นเมื่อกี้นั่งหลับถ้าง่วงนอนนะเอายาดมเนี่ยมาดม โอ้ยทำไมมันหอมขนาดนี้วะเออเวลาขายออกมาเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนต้องไปนั่งเดี๋ยวมันหลับ ทำไมมันหอมขนาดนี้มามายืนตรงนี้
ให้มาดามเก่งให้มาดามเก่งดู
มาดามเก่งตะกี้พูดผิดมาดามฟิน <laughs> เนี่ยเนี่ยมายืนดักลูกค้าเลยลูกค้า ลูกค้าหอมไหม
ยาดม
โอ้ยหอมอย่าไปนั่งดินั่งเดี๋ยวหลับโธ่
กระปุกอะไรเรียกลูกค้าเลยครับเรียกลูกค้า
กระปุกละห้าเซฟมายืนให้เขาดมเลย หาเรื่องเงี้ยไม่เว้นแต่ละวันนะมึงอะ <laughs> หาเรื่องไม่เว้นแต่ละวันมานี่มาอ่านคอมเมนต์ที่พี่เอก มามานี่ <laughs> หาเรื่องไม่เว้นแต่ละวันพอดังแล้วหาเรื่องไอ้ฟิน ฮะอ่านคอมเมนต์ให้มันดูดิ
เอาพ่อค้าขายใหญ่พูดจาไม่น่าซื้อเลย
พูดจาให้มันดีๆหน่อยพูดช้าครับดิไก่ย่างกี่ไม้ครับเอาเท่าไหร่ครับเอาเราต้องคุยดีไว้ก่อนเราจะเอาเงินเขาอะเออเขาจะด่ายังไงก็เรื่องเขาแต่เราต้องพูดกับเขาดีๆรู้ไหมเขาเอาเงินมาให้เรานะลูกค้าคือพระเจ้าจำไว้ดังแล้วอย่าลืม
ไม่ลืมพี่
ไอ้นี่มันดังแล้วมันลืมเนี่ย
ไม่ลืม
เมื่อเช้านี่ก็เรื่องนึงนะ
ว่าไม่มีเรื่อง
เออเมื่อเช้า
กินไก่แล้วก็ด่าต่อไป
เออด่าให้ด่าไหมให้ด่าไหม
ต่อไปเลย
เออให้ตำหนิมันไหมเขาคอมเมนต์มาว่าพ่อค้าไก่ย่างพูดจาไม่ดีเลยโกรธไหมให้มันตีให้ตีไหมไปเอาก้านมายมมาตีมือเนี่ยเฟนต่อไปนี้นะ
เดี๋ยวผมโดนบอก
พูดดีๆนะกับลูกค้า
ครับ
นี่ นี่นี่ไปขอโทษลูกค้าไปไปเอาไม้ไก่ตี ทีหลังพูดให้ดีๆนะเหมือนข้าวขาหมูบอกคุณแม่ค้าพูดจาเพราะมากเลยพี่ยาให้มันชื่นใจหน่อยดิโอ้โหมึงไม่เคยทำอะไรชื่นใจเลยปิง
มานี่
วันนี้เอามาเยอะไหม
ผมมีไอเดียมาเสนออีก
ไหนดู
เดียอีกแล้ว
โอ
ไอเดียใหม่ไอเดียใหม่
้ ตัวอ้านี่พ่อแม่ เฮ้ยเฮ้ย
ไอเดียใหม่มา
อันนี้ปู่
เฮ้ยปู่ย่าปู่ย่า
ปู่ย่านะครับเมื่อวานพ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
เมื่อวานเอาพ่อแม่ปลาทูมาขายวันนี้เอาปู่ย่ามาเฮ้ยดูดิ <laughs> เมื่อวานนี้เอาพ่อแม่ปลาทูมา
เมื่อวานกินหมดยัง
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเมื่อวานหมดแล้ว
วันนี้กินเย็นปู่เย็นย่าครับ
ไอเดียใหม่ไอเดียใหม่ลองมา
วันนี้ปู่ย่าปลาทูโอ้ยตายตายตาย
ใช้ประจำใช้ประจำ
ปาดพี่เอกดูดิ
หอมอ่ะ
โว้ยดูดิ
ร้อนๆมาใหม่ๆ
สุดยอดโอ้ดูตัวนี้เด้
หอมขึ้นเลย
โว้ย ดูดิเนี่ย ตายแล้วปลาทูบ้านเราเนี่ยมันดังไปถึงเมืองนอกแล้วเนี่ยตอนนี้พี่เอก
เมื่อกี้ปู่ย่าอันนี้น่าจะเป็นตายายครับ
เน่เน่ไม่ต้องไปขายที่อื่นแล้วมาขายที่นี่ที่เดียวที่อื่นเลิกไปเลย
เออพี่แล้วจะย้ายลงล่างวันไหนนี่
ย้ายเดี๋ยวรอน่าจะให้เขาถมไม่ลูกลังให้เสร็จก่อน
ตอนนี้ยังใช่ไหม
ลาดยาง
ยังให้เขาลาดยางให้เสร็จก่อน
ต้อง อ๋อต้องบอกผมจะได้รู้ว่า
ลาดยางเสร็จก็ไปอยู่เป็นแถวยาวเลยนะพี่เอกเป็นแถวยาวเลยนะ
อ่า
ให้ลูกค้าเดินให้เวียนหัว
แล้วก็เดินไปเดินย้อนกลับมาไหมนะ
<laughs> ไม่รู้เขา <laughs> ไม่รู้เขาจะย้อนมานะเออเดี๋ยวเราค่อยคิดกันนะเดี๋ยวเราก็ช่วยกันย้ายเย็นวันอาทิตย์แต่พี่เอกชน
มันยาวแท้ล่ะ
เขาบอกว่าแค่จับมือก็ขายดีมาก
ใช่เพราะว่ามีลูกค้าสั่งทางเพจพี่ญาด้วยนะคนละห้าสิบหวีร้อยหวีอ่ะ
อืม
แปดดอลเลยเหรอ
อืม ขายดีเออ
ตกสองตัวสองร้อยโอ้โหขนาดขนาดจับมือยังขายดีเลย
อืม เมื่อวานนี้พี่เอกถามมีใครถูกบ้างเก้าห้าห้าเก้าอ่ะแม่น้ำหนึ่งชิดซ้ายไป
เยี่ยมครับมามามาหามาหาพี่ยา
พี่ยาพูดเล่นนะแม่น้ำหนึ่ง
พี่ยาขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เออ พี่ยาพูดเล่นนะ พี่ยาพี่ยารักนะกับแม่น้ำหนึ่งอ่ะมีมีคนถูกเยอะเลยนะ
โอ้
โอ้ยปากกาไม่ค่อยติดอะไปเอามาใหม่
ขายดีมากค่ะ แค่เอารูปพี่ญาตั้งก็ขายดีเลย
อืม
<laughs>
ขายอยู่ที่ไหนนะ
พิษณุโลกค่ะ
โอ้อยู่พิษณุโลกเอาน้องหนูฝากร้านเลย
ชื่อกิฟต์ค่ะ ร้านปอรุ่งเรืองมินิมาร์ทตรงสี่แยกลงเตานะคะจ้ะ
อืม
ตรงหมู่บ้านสุภาลัยเลย
มีตังอัดไว้ด้วยเอาไปไปโพสให้เขาด้วยนะโพสให้น้องเขาด้วยไป
ได้ค่ะ ขอบคุณ
มีเพจไหมเพจ
ยังไม่ได้ทำค่ะพี่ยา
ไปสร้างมา
ได้ค่ะ
นะ
นี่ขายหน้าร้านห้าร้อย
ชื่ออะไรชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไร
ชื่อกิฟต์ค่ะ
อ่ะกิฟคนลุมไป
กิฟต์คนลุมได้
ร้านกิฟคนรุมพี่อาตั้งให้เลยไปสร้างเพจมา นี่ไงพี่เอกได้แล้วเนี่ยเนี่ยจอดได้แล้วเดี๋ยวเขาลาดยางไงเนี่ยไม่มีแล้วขี้ฝุ่นละพี่เอกดีแล้วเนี่ยดีแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยเฮ้ยพี่เอกแม่ค้ามาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยยาวอย่างนี้เลย
เดี๋ยวผมอยู่ร้านนี้นะ
เออพี่ไอ้พี่เอกอยู่ตรงนี้เลยนี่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  ต่อไปแม่ค้าต้องอยู่ตรงนี้นี่แม่ค้าหันหน้าชนกันตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้เลยนะ
ป้อนเห็น
ให้ลูกค้านั่งริมนู้นไงแล้วเราขายหันหน้าชนกันตั้งแต่ตรงนู้นยาวไปเลย ยาวไปนู่นเลย
ไปเอาไม้มาปักไว้นะ
เฮ้ยตรงนี้ดีว่ะร่มตรงเนี้ยไม่ร้อนเลยนะ
จะได้หรือเปล่าเขาคุยพี่โจ้วางแผนไว้แล้วครับ
บอกพี่ยาให้
เออบอกพี่ยาให้
ต้องเคลียร์พี่โจ้ก่อน
เออพี่ยาให้จะมาใหญ่กว่าพี่ยาได้ไงวะ
พี่ยาให้ เออตัดที่มาไว้ได้โดนได้
เออเดี๋ยวไล่โจ้ออก
อยากมาเที่ยวมาแล้ว
เออมันน่าเที่ยวบ้านเราเนี่ยดูดิโอ้ย สิบบาทข้าวโพดสิบบาท แม่ค้าใจดีคนนี้ วันนั้น เหลือ เหลืออยู่ประมาณร้อยฝักต้มแจก
อ่า
ที่คุณ Chuchai มาเหมาอ่ะ
เหมาไปห้าร้อย
ใช่เพราะว่าเป็นความที่เขาคิดดีไงหอยทอดหอยทอดสามสิบบาทหอยทอดอันเนี้ย มีหอยทอดด้วยนะบ้านเราไปแล้วก็โอ้ แม่ค้าโมโหใครมา <laughs>
สับสับเรียกลูกค้าอย่างนี้เลยเหรอ
เออแม่ค้าโมโหไปดูเค้กหน้านิ่มใช่ไหมเขาบอกอยู่ไหนว่าเค้กหน้านิ่มไปดูดิ มา กินน้ำมันเนี้ยอร่อย น้ำมันเนี้ยดีอร่อยเอามากินแก้วน้ำผึ้งมะนาวพี่ญากินทุกวันเวลาเขามาถ่ายรายการพี่ญาก็จะมาแวะชิมร้านเนี้ยทุกที
มีรสเดียวเหรอ วุ้นเลยครับ
เป็นวุ้นเลยดูโหดูดิพี่เอก อร่อยมากอร่อยชื่นใจใช่ทุกวันนี้เป็นตลาดนัดไปแล้วบ้านเรา
มากต้องไปเยอะ
อ้าวข้าวขาหมูไม่ขายหรือ
ยังไม่มาค่ะพี่ยา
เขาใจเย็นไงเขาขายดี
เขาเขาเขาต้มหมูพิยากไว้นี่ตุ๋นนานครับขาหมูอ่ะ
อืมมีแต่คนชมร้านนี้ไม่มีคนบ่นเลย
ด้วย
อ่า ร้านนี้มีแต่คนชมว่าพ่อค้านิสัยดีพูดเพราะนะร้านนี้นะร้านนี้ยังไม่มีคำติ ร้านนี้ตั้งแต่มาอยู่ยังไม่เคยมีคำติ
เอ่อขาหมูพะโล้ที่ขายยกขามาวันไหนครับมาครับวันนี้ก็มา
วันนี้มา
วันนี้ก็มาครับ
นะ ร้านนี้ก็ให้ปรับปรุงนิดนึงคือน้ำซอสให้เข้มกว่าเดิมนะ
ขอบคุณมากครับ
เคี่ยวให้เหนียวกว่าเดิมนะ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าจืดไปใส่รสดีหมูลงไปนิดนึงเออใส่รสดีหมูลงไปหน่อย
พี่ยา
แล้วก็ขนมตาลนี้ก็ไม่เคยมีคำติร้านเนี้ย
อืมครับ
มีแต่คำชมนะร้านเนี้ยอืม
ขนมตาลนี่ตกชิ้นเท่าไหร่ครับ
กล่องละสามห้า
กล่องละสามสิบ ชิ้นละเจ็ดบาท
ไม่แพงพี่เอกอร่อยอ่ะรสชาติดีและอร่อยอันเนี้ย แล้วมีแต่คำชมไม่มีคำติอันเนี้ยขนุนกินไปแล้วเมื่อเช้า
เมื่อวานนี้พี่ญาชิมแล้วเหรอ
กินแล้ว
ผมยังไม่ได้ชิมเลย
เฮ้ยมายงชิดลอยแก้วเอามาดู
ผมยังไม่ได้ชิมเลยพี่ยามันหอม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มายงชิด
ยังแข็งอยู่เลยพี่ยา
นี่ดูดิเฮ้ยอยากกินน่ะเปิดเปิดเปิด
มันแข็งพี่ญากินได้เหรอ
กินได้ดิ เนี่ยมันละลายแล้วมายงชิดลอยแก้ว
แก้วอะไรครับอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นน่ะ
แก้วยี่สิบห้าบาท
เปิดมาดูอยากกินพี่เอกน่ากินว่ะ
น่ากินแต่ว่า
จองไว้ดิ
แต่ว่าเขามีแค่นี้เหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวพี่ญาชิมดูให้นะว่าอร่อยป่ะมายงชิดลอยแก้ว
หาตังค์ก่อน
อืมใส่ถุงมาเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้น ใส่ถุงมา
เอาไหมครับแกไม่เอาให้ส่งมาเลยครับ
พี่เอกใส่ถุงให้มันละลายเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้นกันว่าอร่อยไหมโอ้ยหน้าตาดีว่ะเฮ้ยหน้าตาดีพี่เอก
งั้นผมให้ไปหก
โอ้ยหน้าตาดีอ่ะจกโอ้ยน่ากินน่ะ
ให้ไปหกสิบหรือแปดสิบ
เฮ้ยกินได้แล้วกินได้แล้วจ้าเนี่ยเห็นชัดไหมชัดชัดชัด อร่อยเปล่าวะ
ต้องใส่ถุงครับ อมเปรี้ยวอมหวานไหมหรือยังไง ยังไงพี่ยาผมจะได้
อร่อย
อ๋อจะไม่อร่อยผมได้ยิบคืน
อร่อย
อ๋ออร่อยไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปนั่งนี่เอา
อร่อย อร่อย
อร่อยครับ อร่อยก็คืออร่อย อร่อยอร่อย
ไม่ต้องอร่อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อย
อุ้ยขอบคุณพี่นุชดาวสิบดวง
เนี่ยอร่อย
อ๋อพี่ยารับร้านอีกไหมคะ
อร่อย อร่อยอร่อยขนมครก ขนมครกเจ้าเนี้ยนะอร่อยมากถูกด้วยเนี่ยอร่อยด้วยถูกด้วยร้านเนี้ยอร่อยจริงอร่อยจริงเตอแดกมาชิมเร็ว
เออเออได้เคยชิมยัง
อร่อยจริง
ร้อนร้อนแล้วพี่อย่าใส่อย่างนั้นนะหยิบหยิบออกฝาหนึ่ง
ระวังร้อนนะ ของกิน พี่เอก
อ่าเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนพี่ยาเราจะรอดไหมอ่ะ
อืม เราจะรอดไหมเนาะ
วงเวียนใหญ่ก็ตกแล้วอ่ะครับ รสชาติไง โอ้ย ร้อน
<laughs> ร้อนร้อน ไปไปข้าวหมกไก่ก็มีนะคนที่เป็นอิสลามมาได้นะบ้านเรามีข้าวหมกไก่คนไหนที่เป็นอิสลามอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีข้าวกินนะมาได้มีข้าวหมกไก่ อร่อยอร่อยข้าวหมกไก่กินแล้วขนมใส่ไส้ก็ห้าบาท เฮ้ยนี่ไงมะม่วงมาแล้วไม่ไม่ปอกให้มันเหลืองๆอะสวย ปอกเปลือกเขียวๆออกมันมันเขียวไปนะต้องออกเหลืองๆนะพี่
บอกให้เหลืองๆ
เออมันจะสวยไงข้าวเหนียวมูนไม่ต้องโปรโมทแล้วดังไปไหนๆแล้วเนี่ยข้าวเหนียวมูนเนี่ยนี่แล้วดูหม้อข้าวเหนียวก็ก่อนโน่นโน่นจ้านู่นจ้า นู่นดูหม้อนู่น ดูดิ นู่นเปิดดูโอ้ไม่ใช่น้อยนะวันวันหนึ่งอะไปร้านเนี้ยขายดีมากคุณภาพดีไปเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมว
พี่ยาสวัสดีครับ
นี่ วันนี้มากี่กล่องหมื่นห้าโห
โอ้
สุดติ่งนี่มาแรงนะหมื่นห้าพันกล่องโหตายหาแล้วคงเยอะกว่าเพื่อนเลย
ส่วนมากลูกค้าจะรับเป็น
เนี่ยร้านสุดติ่งนะหมื่นห้าพันก็คือต้องเอาแบบร้านใหญ่แล้วไงตรงนู้นมันอึดอัดเดี๋ยววันหลังลงไปอยู่นู้นโคตรเย็นเลยพี่เอกเย็น
ขยายร้านเพิ่ม
ใช่เดี๋ยวย้ายไปอยู่ตรงนู้นตรงต้นไม้ใช่วันจันทร์เขาลาดยางเสร็จใช่ไหมวันอังคารตอนเย็นเราย้ายกัน ของกินเยอะมากเลยนะพี่เอกนะ เยอะจริงๆอ่ะ นี่น้ำอ้อย น้ำอ้อยอร่อยอร่อยน้ำอ้อยอร่อยมาก เออ เอาเป็นวุ้นเอาเป็นวุ้น
เป็นวุ้นจ้าจัด
โอ้ยเป็นวุ้นเลยอ่ะ โอ้ยดูเป็นวุ้นเลยดูพี่เอก
อยากดูไลฟ์สดบ่อยๆก็แชร์ผมด้วย
แชร์เลยแชร์ให้พี่เอกด้วย
เดินไลฟ์สดที่ปวดแขนมากเลยนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแหละ
ปวดขาไหม ปวดขาไหม
พี่ยา พี่ยาตอบรักเลย
โอ้ยอร่อย พี่เอกอร่อย
อร่อยครับ
โคตรอร่อยเลยน้ำน้ำอ้อยอร่อยมากตอนนี้น้ำอ้อยอร่อย
น้ำอ้อย เอา แชร์ให้ตลอดครับคุณครับคุณเล็ก
อร่อย
รับร้านเพิ่มตอนนี้ยังไม่รับครับ
ตอนนี้เยอะแล้วอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาไม่ต้องกลัวนะถ้าพี่ญาเป็นตลาดพี่ญาคนรุมเมื่อไหร่แล้วก็ได้ขายอยู่แล้วถ้ามันอร่อยอ่ะพี่เอก
ต้องมาคัดเลือกกันนะครับ
พี่ญาต้องคัดก่อนคนที่จะได้ขายที่เนี่ยพี่ญาต้องคัดก่อนนะ
สปอนเซอร์ต้องทำยังไง
อร่อยนะม้อย อืม อร่อยเวอร์จริงๆไหนลองพูดเหมือนพี่ญานี่อร่อย
อร่อย
เออ
น้ำอ้อยอร่อยเวอร์
เขารู้หมดแล้วพี่เอกอร่อย
อร่อยอร่อย
เออ <laughs> อ่ะคนไหนอยากกินส้มตำน้ำปลาร้าเรารีบมาเลยนะวันเนี้ย เรามีมือตำมา
วันนี้มีไข่มีไข่ด้วยเหรอครับ เห็นว่าเธอแดกเหรอวะ
สวัสดีค่ะพี่ยาน่ารักจังเลยโอ้สุดยอด <laughs> คนหูใจบุญยอดเลยอ่ะโอ้โหพูดเรื่องนี้ขนลุกเลย
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณมาก จ้ะ
สุดยอดมาก
พี่ยาบอกเธอแดกว่าไม่เคยกินน้ำปลาร้าแต่ว่าพอกินน้ำปลาร้าพี่ญาแล้วกินได้
เป็นเป็นคนให้จริง
อร่อยเออแดกก็ไม่เคยกินปลาร้าเลยอืม
ปลาร้า ชอบ
ชอบชอบเขาอยากให้ไปด้วยกันหมดแต่แต่ถ้าไปข้างนอกพี่ญาไม่ไปนะ <laughs> ไม่ต้องมาชวนนะ
เฟี้ยงนะพี่ยา
ฮะ
จะโดนใครเฟี้ยงอ่ะ
อ่าไม่ไปไม่ไป